สบายดีอีก่สบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลราและต่างประเทศเ้ยยินดีต้อนหับเขาสุซองปาลามุยสาวเราซึ่งว่าเมื่อนี้เฮากับสีเอาเงินจํานวน1,000พบาทเงินไทยเนาะไปนาอ่าใส่ผลประโยชน์งเงีงยก่ครอบครัวเฮามาเบ่งนํากันเลย <S 2> <S 2> ซึ่งว่าเฮากับได้ไปเอาเงินแล้วซึ่งว่ามีผู้ใหญ่ใจดีฐานหนึ่งที่อยู่ฝั่งไทยนะพี่น้องเพิ่นฝากเงินมาสอยเฮาในในในเหมือที่เฮาลงคลิปว่าเฮาวัน ขายเครื่องขายคอมบ่ได้นะเพิ่นกับอีต้นซงซานและเพิ่นกับโสดสนับสน,นุเนะเฮาเนาะเฮากะจาขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆอะกะให้เพิ่นมีแต่สุขภาพเข็มแข้งอะกะให้อยู่เย็นเป็นสุขมีโชคมีไสายนะพี่น้องเนาะเดินทางกะให้ตลอดปลอดภัยอะกะมี FC ถามเข้ามาหลายอะกะคอมเมนต์มาเห็นในเฮาบส่สบ,บายใจหลายเนาะน้องนุ้ยกะเฝ้าวันแซรหาเฮาเพราะว่าน้องนุ้ยกะเขาเบิ่งคลิปเฮาเนาะเพราะว่าคลิปที่เมื่อวานนี่นะที่เฮาลงน่ะย้อนสาเหตุว่า เฮาผมมีคลิปลงเมื่อวานนี่แล้วมันกับโบเขากับเหตุการณ์ที่เฮาลงในมือนั่นมือก่อนนะพี่น้องวา่าเฮาหนาขายเกื่องขายของโบได้แล้วก,ก็ีชีวิตก็เริ่มทอดทอยเฮา เฮาเวิร์ดงต่อสู้กับซีวิตเนาะพี่น้องเลยกะคลิปที่เฮาถ่ายในมือนั่นเฮาไปตลาดกับน้องนุ้ยน้องกล้วยน้องฝนน่ะในมือที่เฮาไล่ซดกันเนาะไล่จตโดนเลยี่น้องคลิปแต่โดนเลยถ่ายไหวแต่โดนแต่สามมาหาเอ้ยมืยแต่ผิดก่อนเพราะว่าแต่ว่าในมือมัวในเรื่องมวยผ่เบากวานผนก็เลยเอาคลิปเก่ามาลงมาเนาะแต่ว่าพี่น้องก็เลยแบบเอฟซีก็เลยขอใจพี่ก็เลยดราม่า สับรเป็นยังเนาะ FC เพิ่นกับ,บ่บเข่าใจกับบตีเพิ่นแต่บางคนเข่าใจแต่แต่มีบางแต่มีบางฐานบ่เข่าใจว่าอันเ,เมือก่อนเครื่องไฮและมือน,นี้คือแบบไปจ่ายตลาดเซยมบ้านโมแม่เนาะอันมือนนมือที่เขาไปจ่ายตลาด้งคือแบบแต่มันเป็นคลิปคลิปแต่ก่อนแต่ทิดหลังคลิปเก่าเ<ม>นาะลคลิปเก่าคลิปถ่ายแต่โดนแล้วแต่ว่าเขาบอกมีคลิปเฮาบอกมีคลิปลงมือวานี่เขาก็เลยเอาคลิปเก่ามาลงเลยแบบ FC ก็เลยเข่าใจทิด ขอใจพิดว่าอ้าวมือมือว่านี่ชืองยังหายแล้วมือนี่ชื่แบบแตกตลาดมีความสุขเอฟซีก็เลยแบบเกิดความวบอกขาใจเนาะแต่ว่าเฮาก็อยากบอกเอฟซีเนาะทุกทุกอย่างที่เฮาอ่านโศกสาวหรือว่าเสียใจนะ่ะการที่เสียใจนี่มือในมือมือหนึ่งเฮาจะแบบโศกสาวหรือว่าเสียใจแหงแต่ว่ามือต่อมายอนว่าเฮาได้กําลังใจดีๆจากพี่น้องชาวไทยพีพิ่นคอมเมนต์บอกจจงสั้นจากที่มันกระเหตดในเฮามีชีวิตสูขึ้นเนาะพี่น้องเนาะมือหนึ่งค่ะ บางอเอมาหายเบิดมือก็มีแต่ว่าบางทีเฮาหายจนตาตุบตาโปไปแยงแหวนกับหัวพี่เ้องขิดไปขิดมากว่าตัวเองนี่เป็นบ้าหรือว่าสะเงอะอีสังก็มีเนาะบางทีน่ะเสียใจในบางสิ่งบางอย่างเนาะแล้วก็ให้หายหายเนีย่ยแล้วก็ไปแยงแหวนเบ่งหนาตัวเองแลวก็หัวว่าเอา้าอเป็นบ้ายังคือว่าหายเนาะการที่โศกเศร้านี่มันก็นมีทางออกเสม,มอเนาะในมือมือหนึ่งหรือว่าเฮายืนในจุดจุดหนึ่งที่เห็นในเฮาอ่ะหายแบบท้อถอยเฮากับมีเนาะเขายืนอยู่ในจุดนั่นอีดีดแบบ และเมื่อที่เขาไปเดินตลาดเฮาถ่ายคลิปกับเงินเขาก็มีบริหลายพี่น้องเขามีเงินหาสิบพันกีบหาสิบพันกีบเขาก็ยืมน้องฝนในมือนั่นนะล้วกาเขายืมน้องลนล้วการน้องพลก,พก็ให้ยืมนเนาะเฮาก็เลยซื้อแต่ว่ามือนั้นนะมันบบมีเห็ดปวกกิลีราะวะเห็ดปวกมันยังแพงส่วนนะก็เลยแบบบริพากันซื้อซ้ำเห็ดปวกค่นพี่น้องขนาดกบอื่นก็นยังบ่มีเนาะในส่วนที่เขาไปในนัน่นเนาะล้วกามันกร่ํำนี่ล้วกะ คือเมื่อวานนี่เป็นยังคือบอลงคลิปคือบอได้ถ่ายคลิปย้อนว่าเฮากับขิดว่าตัวเองหาทอดถอยแลวกับเมื่อยเนี่แล้วก็อิงสายโทรศัพท์ตัวเองเนาะถ่ายคลิปประมาณถ่ายโซงเถื่อนนี่แหละพี่น้องเลยกับโทรศัพท์หาเด้งออกอยู่บนสื่อกับคลิปที่เขาถ่ายค่ะบมีอย่างเลยแล้วกับเมื่อนี่เขากับไปเอาเงินเอ,อิมเมื่อวานนี่เขาไปเอาเงินน่ะอันที่ พี่น้องฟังไทยฝ่ามาเนาะกับไฟดับจนสามสี่โมงเขาจึงไปเอาได้เนาะพี่น้องเนาะเพราวะว่าไฟมันดับเดซเซโนนะผลนบตกแห้งปันใดแต่กับไฟหมักดับเนาะท่านแบบมืดฝ้ามืดพ้นมาในหนึ่งนี่หมักดับรถพี่น้องแบบว่าอำนวยความสะดวกให้หา้าบอยากคอยคอยขังได้เนาะแบบบางทีนะแถวหวังที่ป้ามวยอยู่หาดับแต่แถวน้องนุย้ยหาบได้ดับแบบว่ามันดับบบสม่ำเสมอกันนะพี่น้องแบบว่ามันมีไฟสองเส้นเปนคนละเส้นกันเนาะ บ็มวยกัจจิกาบขออ่ากาบขอโทษขออภัยจากเอฟซีที่ยังบกเขาใจเฮาเนาะทีวะ่ออว่าเออเมื่อวานนี้คือพากันไปเดินตลาดคือคนมีเงินจังสันจังซี่ฮะนะมันกับโบตี้เพิ่นเนาะบางที่เพิ่นกัจจิตัดภาพจากการที่บกเขาใจเฮาเลยกะเพิ่นกระเป้าอีกว่าอันไปซิมหมา,งงาแงวเลยคือบซื้อแต่เมือ่อมือที่เฮาซิมหมาแงวน,นะเฮาซิมแล้วลรเงินเฮาบ่มีในกระเป๋าลเลยเฮาก็ขาวฝากทางไปเอาเงินน้ำน้องฝนเลยกับมาซือ้อเลยเฮาก็บริถ่ายคลิปต่ตเนาะพี่น,อน้องเนาะ เพราอมันกระคำเนี่ยเมนเพราะว่าเฮาซีมเฮากระซื้อเฮากระเข่าใจหัวอกกันเป็นแม่ฆาเพราะว่าเฮากระเป็นแม่ฆาพี่น้องเฮากระมีความเข่าใจแบบเป็นแนวไดแต่ตอนที่ไปซื้อมาปฏิถายแม่นเฮาเฮาซีมแล้วก็เออเมย์ก็แบบเออเมย์บอกโอ๊ยผมมีเงินแล้วเม่บเขาไซื้อสอยเด้อแล้วก็เออเมย์อบบแล้ว่็เออเมย์บอกเออเขาต้องไปซื้อสอยเพิ่นเด้อแล้วก็ไปไปซื้อมาเลยกลับมาซื้อตอนหน้าเขาปดิถ่ายคลิปแม่นเอฟซีกับโบเข่าใจเฮาเรื่องนี้แล้วก็เฮาก็เสียใจดีที่มีเอฟซีคอมเมนต์ว่าอัน อีตจนนางว่าเมื่อวานนี่นางคือแต่งโตอีทั้งแต่งโตงามจังสันจังสีแต่งโตคือคนมีเงินคนเฮาโบต้องเบิ่งในการแต่งโตการที่เห็นให้ตัวเองดูดีเนาะพี่น้องขเฮาก็ต้องเหตุเนาะแนวใดที่เห็นให้ตัวเองดูดีถือว่าตัวเองจิตเจอปัญหาอีสังกาโบต้องแบบว่าเหตุให้ตัวเองมาะเสามองหรือว่าโศกเสาร้ายเนาะเฮาต้องให้กําลังใจตัวเองแลวก็ให้ตัวเองดูดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะถึงว่าเฮาสีนุ่งเื่องแบบใดกับเฮาบริตาสิ ตัดสินใจหรือว่าตัดภาพจากการหนุ่มถือเนาะบางคนนะ่ะแต่งตัแบบบ้นบานๆมีเงินรายกว่าเฮาอีกพี่น้องเฮาแต่งโตแบบนี้กะบ,บางทีเขื่องคองเนะเาะเฮาอันสิ่งนอกกายด้พี่น้องมาต้องเกิดลายเมนเฮาการะหนุนะ่งเนาะใครเฮาหนุงพี่จีบ้าอันเอฟซีก็บอยอยากเบ่งบันได้เนาะเมีนการแต่งโตเฮาก็อยากแต่งให้ตัวเองดูดีเนี่ยบางทีก็เคยมีคอมเมนต์เคยอ่านคอมเมนต์บอกได้หนุ่งเสือแบบนั้นแบบนี้นะคือผู้เฒ่าจังสันจังซี่เนาะเฮาก็เคยน้อยใจเนาะ นุ่มต้นนี่หาะโบคือเลยฮันทอหนุ่มเชียงเก่าแบบซ้ำาๆอีสังฮันนี้เฮาก็บโบหมดเสียแล้แต่ fc จงได้เลยเนาะบางคร้ถึงจะแบบโอ้เฮ้าค่ะแบบเห็ดเห็ดดีที่สุดแล้วเห็ุทห้มันถึกใจแบบ fc เฮาค่อยู่อยู่ในหัวอกแบบว่าแบบนี้เฮาสิไปเอาใจอ่าทุกทุกคนเฮากับเป็นไปบม่ได้การอาจจะมีคนสร้างเฮาหรือว่าอีต้นสงสารเฮาเนาะเฮากะกราบขอบพระคุณผูที่อีต้นสงสารเฮาเลยกับป้ที่บอกอีต้นสงสารเฮาเฮากะกราบขอบคุณนํำเนาะ แล้วก็เหตุนี้ฮามีคติเตือนใจแล้วก็เหตุนเ้ฮาได้สติดีๆเนาะขอบคุณหลยๆเดอร์ทีแบบมขคนมาตักเตือนมีคนเนาะฮาต้องยอมหักอยู่แล้วแบบมีคนหักคนเดียวมีคนฟังชิปคนเฮาก็เออพร้อมยอมหักอยู่เสมอนะพี่น้องแต่เพียงบางครั้งบางคราวเฮาก็หน่อยใจเลยกะฮาก็เข้าใจมาตลอดว่าพี่น้องฝั่งไทยเนี่ยเป็นคนจิตใจดีมีจิตใจเมตตาปานีหลยกะโบตัด สินจากหูภายนอกเพิ่นสีพังด้วยเหตุและผลแล้วก็ปะป้ามวยกับบริเคียบบริได้ให้เนาะที่ว่าเอฟซีออกมาว่าในแบบนั้นให้เฮาให้เฮาเสียเสียหายเฮากับโบเป็นยังเนาะมันกระเม่นความเพลินที่เพิ่นออกมาว่าเฮาเอาคลิปแบบนี้ลงเนาะมื่อก่อนเฮาเอาคลิปโศกสาวหยันว่าเฮาเบิดกาลังใจต่อสู้กับซีวิตแบบว่าเบิดกาลังใจแงหงอะไรนะพี่น้องมันมันแบบบ่อยากสู้ต่อไปแล้วแหละแบบัดมือน้พัดมาเอาคลิปแบบว่าไปเดินตลกตลา,ลาดเนาะเพิินก็คขดด่าเอ้า เมื่อวานยังเห็คุคลิปว่าเบิดกาลังใจบัรเืาอนี้ยังไปหัวเอะการถีเฮ้าอ่นเบิดกําลังใจหรือว่าท่อถอยนะเฮ้าก็บ่อยากให้หมูเห็นเลยพี่น้องหมูเห็นหมูเบิ่งกะหมู่บหัวสีต้นสงสารเฮาหรือว่า,หา,าสีสมน้ําหนาเฮ้านะคนที่จอบสีสมน้าหนาเฮ้มา,ามันก็หลายอยู่แล้วเนะพี่น้องแบบคนถีต้นเฮ้าในเฮ้าแนมหายังบ่อยากเห็นเลยแบบว่า ว่าวกับเฮาดีๆบางทีให้ยืนเสียอามียแทงเฮากับมีเนาะพี่น้องอันนี้ก็เคยเจอมาหลายเนาะ mm hmm. การถีถือคํเว้าเหยียบยามหรือว่าถืออารคํเว่าดูถูกในป้ามุ่ยเจอมาตลอดอยู่แล้วในชีวิตนี้เนาะ mm hmm. แบบว่าเฮากับเป็นครอบครัวทีอาโบขอยขางมีเลยก็สมมติว่าเอ้ยน้องมีกลัวในก็นอันนี้เปรียบเทียบใส่เอ้ยน้องเนาะอันนี้หละเพิ่นว่าว่ายามีเพิ่นจังววาพี่น้องเนาะค mm ันเฮาไปหาไผๆกระบ่อยากสนใจเฮาอันยามเฮาบ่มีหพี่น้อง แลเมือน,นี่เฮากะสีเอาเงินจํานวนพันบาทของฝั่งไทยนะเพื่นฝากมานะ่ะเพิ่นฝากมาประมาณสองพันกว่าๆรว,วมๆแล้วเนาะเพราะว่ามีเอฟซีฝากมาหายหรือว่าเอฟใจดีนะเพิ่นบอกให้เฮาหาเอาเงินจํานวนนี้ค่ะไปใส่แม่ซากอนก่อนหนึ่งพันบาทเพราะว่าแม่ซะกอนกับคนข่างบ่มีเงินใส่เลยคะเงินจํานวนนี้นี่เฮาเสียไปใส่แม่ซะกอนเฮายืมตอนที่เฮาเปิดห้าน้ําปัน่นเฮา เปิดใหม่ลาสุทเฮายืมผ่อน2,000บาทก็คือหนึ่งล้านกีบแล้วฮาวจิไเป้ใส่ใิน 2, 1, ส่นก่อ,อาพันบาทเนาะในการเงินที่เหลือฮาก็เสียมาใสา่ใจแบบครอบครัวประหยัดที่ซูทอะไรเนาะการที่หาเศร้ากินขำถาวาเฮาขาดในมือหนึ่งในการหาเฮาก็จะบบมีเงินแล้วบัดน,นี้เฮาสิไปหาแม่อนก่อน็เนาะหลังจากที่เฮา,าเรื่องที่อฟซีโบขเขา่าใจเฮาไลายล,ายลายนะเนาะเฮาก็น่อยใจหน่อยใจแล้วก็เสียใจแต่กระ่บเป็นยังเฮาก็จิสู้เนาะเพราะวะ่าเฮาก็ยังมีเอหซีลยล<ๆ><ๆ>ท่านที่ ให้กำลังใจเฮาเนาะตอนนี้เฮาสิเอาเงินจำนวนหนึ่งพันบาทไปใส่ประโยชน์แก่ครอบครัวก็คือเอาไปมอบให้แม่สะคอนไปใส่แม่สะคอนเนาะแม่สะคอนจีดีใจบอกด้วยว่าแม่สะคอนจีจืดได้บบเนาะปะ่ะไปนํากันเลยพี่น้องตอนนี้เฮากับมาเฮือนมเมถาวาคําเนะเาะพอว่าเพิ่นบอกสาบ,บายก็เลยมาเยี่ยมเพิ่นแต่ก็เห็นคลิปคอมเมนต์อีสัมมาได้ายก็เลยแบบฟาออกมาออกคลิปเลยพี่น้องเอนอีแหมมาพีเร็วสาบ,บายดีนะแม่ สบายดีไปอีกครั้งอันการที่เราเจอปัญหาหรือว่าเจออย่างเราก็ไปได้บอกแม่ดังนั้นพี่น้องแม่เราเป็นหนีเจ้าอยู่บ่โดยเป็นหนีเจ้าเท่าไหร่อ่าสองแสนสองแสนไปจากกันไปจากกันรู้แล้วพี่น้องว่าเออไม่เป็นหนี้ เออล่าสุดเขายืมแหมสะคนสองแสนไปเอาเครื่องให้น้องพอเพราะว่าเขาสั่งเครื่องสั่งเครื่องขายฮนี่ไปบ่บบเนวปิ่นนะนะเขามันเพรเาก็เลยยืมเงินิ่นก่อนเนาะล่าสุดยืมอีกสองแสนแล้วตอนนี้นะเขายืมเงินเจ้าตอนไหนเด้ตอนที่เราเปิดห้างใหม่ใหม่ฮะเด้จะจื่ะอ๋ป่อ๋อ โอ้ยืมไร้เ่อเนาะยืมไร้เ่อจนบุจือคนบุจือเหรสิบอไใส่ได้ใส่ล้วบาทนี้เอยืมยืมไร้เ่อเด้อพี่น้องจนยางห้อนหาล้านแล้วจนยัางห้อนหาล้านแล้ว อ่ามึงไม่ได้ใช่เลยเนาะหาล้านหล่กสุดหักกระบะสองแสนสี่รอยบาทน้องพี่น้องมัในีบาหาล้านตายเอาสิหาเลยใส่มาใส่ลายเผื่อนตอนนี้เขาเปิดห้ามใหม่ๆนะเขายืมเพิ่นหาล้านหนึ่งเนาะส่งว่ามื่นนี่เขาเสียเอาเงินจํานวนนั้นมาใส่หนีเพิ่นนี่เขาทีใส่เพิ่นก่อนหาแสนน้องพี่น้องพันบาทเนาะใส่ยับใส่หนีเด้อมาเก็บหายเก็บไ้ในในชั้นคอนแห่งซันวิเกใบหายเนาะพี่น้อง อันนี้การใไ้แม่สะคอนไปเวียกก่อนเนาะเพราะว่าผ่นมีเวียบเพราะว่าผ่นมาหาสาวน่อยเนาะพี่น้องเดียวเฮาสิมาโอนลมกันอีกเนาะขอบใจหลายที่แม่ให้ยืมเนาะบว่บวงบ่ทันยังก็สิยืมอีกแต่ว่าแมว่ว่าหาลัานเนาะต้องไปเคลียร์ใหม่เลยพี่น้องมันลายเกินเนะาะยืมแต่ล้านเดียวแลวกหลายเทื่อนบ่ได้ยืมลนะายเถื่อนใส่ห้องก็ยืมลายเทื่อ ไปจากกอนจืดแต่ตอนลายน้องผิดเนาะยืมอได้เ่กัคนก็โฮมไว้บอบอกเขายืมเจ้ามีแต่ล้านหนึ่งกับสองแสนเขาจืดอยู่เจ้าอย่างนี้เขาจดไว้อยู่ไปซะกอนอย่เพิ่มขึ้นเนาะขอบใจหลายๆเจ่ายืมขอบใจเด้อบายบขอบผมไม่หยุดไม่หยุดไปจะกก่อนลายล้าต้องเมือนจีนอนหลับดิเพราะเนี่ยเนาะมีแต่เนาะอุกใจเข้ามาในชีวิตตัวเอง บางอย่างที่เขาเจอปัญหาเขาก็ไป่อยากให้แม่หูเนาะเขาต้องเหตุในตัวเองค่ะแบบมีอ่าเฮฮาสั่งหน่อยหนึ่งลก็คือเรื่องความถูกคือการเวลาเขาไปหาหมู่หมู่ได้เรื่องปัญหาของหมู่หรือว่าเรื่องครอบครัวของหมู่เขาก็ไป่อยากให้หมูู่ปัญหาของเขาการที่เขาไปหาหมู่เขาก็ต้องหัวเฮฮาเขาก็หูว่าเขาไปหาหมู่แล้วหมู่สี่พอมหักพังปัญหาของครอบครัวเขาบอกเนาะเขาก็ต้องเอาใจสู่และก็เข้มแข็งด้วยตนเองนั่นแหละที่สำคัญนะเนาะ ที their own friends, ่สํา hmm. ค hmm ัญเท่า hmm. กับ hmm. ม hmm ีแ hmm. ต you know ่เหล่าสู่การพังกับน้องนุ้ยน้องนุ้ยกับสบายใจหลายป้ามวยเป็นคนแบบแขงข่งีเรียแต่สาวนุ้ยทำไม่แต่แบบเป็นคนหายแบบหายอ่านส่างรอยยิ้มร้อยหัวหายมือพอสาวนุ้ยเป็นคนตลกแม่สาวนุ้ยมาเพิ่มความเติมเต็มความเฮใหคป้ามวยอเพลย์อยากเป็นฮอลโลกซึมสาวองพี่น้องแบบว่าขีดลายกับเรื่องปัญหาที่เจอคือมาเจอคอมเมนต์แบบนี้ให้ขีดลายครับไปตื่นแต่ก็บเป็น่ยังเนาะเพลในเฮามีบทเฮียนเนาะรลยกา ความผิดพลาดครั้งนี้ก็อยากขอโอกาสจากเอฟซีที่เผินเข้าใจผิดเนาะให้โอกาสเฮานี่ถาว่าเฮาผิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะเฮากับเป็นครอบครัวน,น้อยน้อยมีกันแต่สี่คนมีเม่มีป้ามุ่ยแล้วก็มีนุยนน้ยแล้วก็มีโซ่งเนาะเฮากับบ่งหัวสิไปปรึกษาจากภัยเนาะกับเรื่องราวนี่เฮากับบางมือเฮากับทอดถอยจนอยากหายเนาะพี่นอ้องบางมือเฮากับเฮฮาหมวนสื่อเนาะเฮากับ หายลายกระหมูกะสีสมน้ำหนาเข้าสิว่าเฮาเป็นบ้าเฮาก็บยอยากห้หมูเห็นเนาะก,ก,การที่เฮามาเมอาว้าออกคลิปในมือก่อนเรือ่องมือซื้อน,นี่นะเฮาก็เว่าจากใจจริงเนาะเฮาก็ะว่าตามสภาพที่เฮาเจอเลยกะพบเจอเนาะเพราะว่าเฮาท่อถอยลีกับชีวิตนะพี่น้อง เลยคะเฮาว่าเฮาทษทอยเฮาบอมีความหวังอีสังเลยพี่น้องเอฟซีปันนี้เขามาคอมเมนต์เลยคะเขามาอ่นานตอบใจหรือว่าเตือนสติเฮาเนาะให้กําลังใจเฮาก็ดีขึ้นใดเขาก็ไดย้ดย่ยยอนอ่าจ่ายเอฟซีฝั่งไทยที่ผนใจดีเนาะเลยค่ะให้กลังใจนเนาะก,กําลังใจๆๆทีดีเฮาก็เข้าใจมาตลอดว่าเอฟซีทั้งฝั่งไทยนี่มีจิตใจที่ดีเลยคะอ่ามีจิตใจที่เมตตาสวยเหลือเนาะสวยเหลือเพื่อนอ่าบ้านหรือว่าภัยกระยาผืนเป็นคนถี่มีนำใจที่เฮาหูมาแถาที่เขาหู เ,เขาก็ว่าจากใจจริงจากที่เขาเห็นละไรก็จากประสบการณ์ที่เขาเจอเนาะซึ่งว่าเขาเจอยนอะยังเจอสตอนเขาไปไทยเนาะไปหมุกด่าหารหรือว่าไปนครพนมค่ะเนาะพี่น้องเขาเจออิลีเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเพิ่งวบามวนว่ามึนเนาแะแต่สำหรับคลิปน,นี้เขาก็สิจบไปสำนีฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจเฮาอย่าลืมกดซับสไครตกดไลค์กดแชร์เขา่าเบิ่งซ่องเฮาในเด้อสบายดีบาย